นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะมีกำหนดการออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 หรือบน.6 ดอนเมืองเวลา 9 นาฬิกาเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันนี้ถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้เพื่อสานต่อความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนซึ่งญี่ปุ่นมีบริษัทมาลงทุนในไทยเกือบ 6,000 บริษัทมากเป็นอันดับ 3 จึงเป็นโอกาสสำคัญที่ไทยจะเดินหน้านโยบายการทูตเชิงรุกผลักดันการลงทุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการเปลี่ยนผ่านดิจิทัลตลอดจนความร่วมมือในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์และความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่านนโยบายพลังงานสะอาดการพัฒนาระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและการเติบโตสีเขียวตลอดจนการสนับสนุนให้ญี่ปุ่นมีบทบาทสร้างสรรค์ต่อการพัฒนาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค
ในเวทีพหุภาคีหมายถึงว่าเวทีใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของวิสัยทัศน์ว่า ญี่ปุ่นเนี่ยจะร่วมมือกับอาเซียนอย่างไร ในการที่จะพัฒนาเรื่องของการค้าการลงทุนร่วมกัน แล้วก็จะมีแผนที่จะทำให้การวิสัยทัศน์ที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวเนื้อหาก็คงจะเน้นในเรื่องของนอกจากการค้าการลงทุน เนื้อหาในการเจรจาในวงเนี้ยเที่ยวนี้ที่ไปเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียว พลังงานสะอาด พลังงานสีเขียว การลงทุนสีเขียวนะครับ พูดถึงเรื่องดิจิทัล คือมันจะเป็นเทรนด์เดียวกันทั่วโลกนะครับ
โอกาสนี้นายกรัฐมนตรียังมีกำหนดการเข้าเฝ้าสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่นรวมทั้งการหารือทวิภาคีกับบุคคลสำคัญอาทินายคิชิดะฟูมิโอะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและที่สำคัญจะพบหารือกับบริษัทยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะบริษัทด้านยานยนต์เพื่อเปลี่ยนผ่านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในประเทศไทยผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน